เรียนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะวันนี้ครูก็มี การหาลิมิตของฟังก์ชัน อยู่ในเนื้อหาแคลคูลัสม.ปลายนะมาฝาก นะใน เรื่องของการหาลิมิตของฟังก์ชันเนี้ยนะมันก็จะมีรูปแบบต่างๆ ซึ่ง ที่เราเรียนมาตอนก่อนๆก็คือการใช้ตารางแทนค่านะการหาลิมิตโดยใช้การเขียนกราฟแล้วก็การใช้ทฤษฎีบท นะมาวันนี้ นะก็จะมาต่อใน เรื่องของการหาลิมิตของฟังก์ชัน จากตอนที่แล้วกันนะ โดย เดี๋ยวทบทวนก่อน การหาค่า ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ย วิธีการก็คือเราจะอาศัยการ แทน ค่า x เท่ากับ a ลงไปในฟังก์ชัน f(x) ซึ่งเราก็จะได้ค่าของ fa ออกมานะค่า fa เนี่ย อาจจะเป็นค่าต่างๆได้ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 fa ได้ค่าออกมาเป็นตัวเลข ถ้าเราหาค่า fa แล้วได้ออกมาเป็นตัวเลข เราก็สามารถจะตอบได้เลยว่าลิมิต f(x) x เข้าใกล้ a ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับตัวเลขนั้นทันทีนะก็จะมีค่าเท่ากับตัวเลขนั้นทันที โอเคปะก็คือเอาตัวเลขนะมาตอบได้เลยยกตัวอย่างเช่น จะหาลิมิตของ x บวก 3 x เข้าใกล้ 2 อย่างเงี้ย นะเราก็ไปแทน fa ก็คือ แทน f ของ2 x ของ 2 แล้วก็เอา 2 ไปแทนตรง x ได้เลยก็เป็น2บวก3ตัวเนี้ย ก็จะตอบลิมิตก็คือ5นะนี่คือแบบที่1นะนี่คือแบบที่ 1 ต่อไปแบบที่ 2เราแทนค่า fa ออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าได้ออกมาเป็นตัวเลขที่ไม่ใช่0นะหารด้วย0ถ้าออกมาเป็นแบบนี้เราก็จะได้เลยว่าค่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เนี่ย x เข้าใกล้ a ตรงเนี้ยก็จะหาค่าไม่ได้ ก็จะหาค่าไม่ได้ โอเคนะ ต่อไปหรือ อาจจะออกมาแล้ว เป็นแบบที่ 3 ก็คือค่าของ fa เราเนี่ยออกมาแล้วได้เป็นค่าของ0ส่วน0หรือเป็น infinity ส่วน infinity ก็ได้ อันนี้ถ้าเป็นระดับมหาลัย ถ้าออกมาเป็นแบบนี้นะ ก็คือสิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้ ลิมิตเนี้ยอาจจะหาค่าได้ ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) x เข้าใกล้ a อาจจะหา เขาใช้คำว่าอาจจะหาค่าได้ เราจะเรียกรูปแบบนี้เรียกว่ารูปแบบยังไม่ถูกกำหนด รูปแบบยังไม่ถูกกำหนด นะหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า indeterminate form ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามได้ออกมาในรูปของ fa เป็น0ส่วน0เนี่ยนะ เราก็ต้องไป แปลงร่างฟังก์ชันนั้นใหม่นะวิธีการแปลงร่างฟังก์ชันเนี่ย นะในกรณีที่เป็น0ส่วน0เนี่ยนะมันก็จะทำได้หลายแบบนะ แบบแรก นะแบบแรกเรียกว่าใช้การ แบบแรกก็คือใช้การแยกตัวประกอบ โอเคป่ะแบบที่2ใช้สังยุคแบบที่3คูณด้วยตัวประกอบแบบที่4แปลงร่างในรูปเศษส่วนและแบบที่5คือโลปิตอลนะเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนกันทีละแบบนะทีนี้ก่อนที่จะไปแบบที่ ทั้ง5แบบนี้ลองมาดูตัวอย่างข้อนี้กันก่อน ข้อนี้นะ ให้ฟังก์ชันมาและให้หาลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้5นะเข้าใกล้5แล้วก็ มาวิธีทำ ก่อนที่เราจะหาลิมิตเนี่ยเราก็ทำตามขั้นตอนคือจะหาลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้ a ก็ไปหา fa ซะก่อนนะในที่นี้ x เข้าใกล้5ก็ไปหา f5 ได้5แทนในนี้เลยนะแทนในนี้เลยได้5ยกกำลัง2บวก1หารด้วย5ลบด้วย4ตรงนี้ก็จะกลายเป็น26 25บวก1เป็น26ส่วน1นะก็คือ26ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะตอบได้แล้วว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) x เข้าใกล้5ซึ่ง f(x) ของเราคือ x กำลัง2บวก1หารด้วย x ลบ4 x เข้าใกล้5ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ26นั่นเอง โอเคไหมอันนี้คือแบบแรกนะคือ แทน fa ออกมาแล้วเป็นตัวเลขได้เลขคือเท่าไหร่เราก็เอาค่าเลขตรงนั้นเนี่ยมาตอบเป็นลิมิตทันทีนะ ที่จะเรียกว่าแบบที่ตอบทันที โอเคไหม คราวนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกแบบหนึ่ง ก็คือ แบบที่แทนออกมาแล้วเป็น0ส่วน0แบบนี้นะ คือหาค่า fa ออกมาแล้วเป็น0ส่วน0เราก็ต้องไปทำการแปลงร่างฟังก์ชัน ไปแปลงร่างฟังก์ชัน f(x) ใหม่โดยใช้5วิธีต่อไปนี้ก็คือ1การแยกตัวประกอบ เดี๋ยวดูวิธีแรกเลยนะแยกตัวประกอบเนี่ยเป็นยังไงก็ส่วนใหญ่ฟังก์ชันเนี่ยก็จะอยู่ในรูปของ พหุนามที่มันหารกัน นะมันหารกันซึ่ง เราก็อาศัยความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบก็จะมีสูตรต่างๆนะเอามาใช้นะโดยดูตัวอย่างข้อนี้กันนะ ให้ f(x) มาคือ 3x กำลัง2ลบ 10x บวก3หารด้วย x ลบ3นะ ให้หาลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้3ข้อที่1เราก็ไปหา fa x เข้าใกล้3ก็หา fa คือ f 3แทนไป3 3กำลัง2ลบ10คูณ3บวก3หารด้วย3ลบ3ดูนะ ปรากฏว่าหามาแล้วเนี่ย ข้างบนได้เท่าไหร่27บวก3เป็น30ลบ30ได้0ข้างล่าง3ลบ3ก็ได้0ดังนั้นเนี่ยเมื่อได้ออกมาเป็น0 0 0แล้วก็ต้องไป นะแปลงฟังก์ชันใหม่นะแปลง f(x) ใหม่ จากฟังก์ชัน f(x) ของเรา ตัวนี้ข้างบนเนี่ยมันแยกตัวประกอบได้ไหม เราก็ไปแยก ตัวประกอบอาจจะดึงตัวร่วม2วงเล็บหรือใช้สูตรอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าฟังก์ชันที่เขาให้มามันเป็นแบบไหนนะเราก็ไปแยกตัวประกอบออกมา ในที่นี้ข้อนี้เนี่ย 3x กำลัง2ลบ 10x บวก3แยกได้ 3x กับ x นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น3กับ1พจน์ท้ายเป็นบวกเครื่องหมายจะเหมือนพจน์กลางทั้งคู่ตรงนี้ก็จะเป็นลบกับลบ นะทีนี้จะเห็นว่าฟังก์ชันของเราเนี่ย นะ x ลบ3จะหารกันได้เนี่ยซึ่งถ้าเราแทน3ลงไปสังเกตไหมเอา3ไปแทน3ลบ3หาร3ลบ3ไอ้ตรงนี้คือเทอมที่เป็น0 0 0ก็จะหายไปละ ดังนั้นเนี่ยเราจะไปหาลิมิต ของฟังก์ชัน f(x) x เข้าใกล้3เมื่อเราเขียน f(x) ขึ้นมาใหม่ตรงนี้เราก็เอา f(x) ตรงนี้ที่เหลืออยู่ก็คือ 3x ลบ1นะไป take ลิมิตให้ x เข้าใกล้3ก็คือแทน x เป็น3ลงไปเลย3คูณด้วย x คือ3ลบด้วย1ตรงนี้ ก็จะได้9ลบ1ก็จะเหลือ8ดังนั้นเนี่ยข้อนี้จึงตอบลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้3เนี่ยเท่ากับ8นั่นเอง เดี๋ยวดูเพิ่มอีกสักข้อหนึ่ง ให้หนูดูข้อนี้ ข้อที่เท่าไหร่วะเมื่อกี้ข้อ1อันนี้ให้เป็นข้อ2ก็แล้วกันนะ ข้อ2กำหนด ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลัง3บวก1หารด้วย x บวก1จงหาลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้ลบ1นะแบบนี้นะนี่คือโจทย์นี่คือโจทย์ ทีนี้เนี่ยข้อนี้ ทำตามขั้นตอนนะวิธีทำ ขั้นที่1จะหาลิมิต f(x) x เข้าใกล้อะไรก็ไปหา fa เข้าใกล้-1ไปหา f -1 นะ-1กำลัง3บวก1หาร-1บวก1ตัวนี้ได้0ส่วน0ก็แน่นอนเป็น0ส่วน0แล้วก็ต้องรูปแบบมันยังไม่ถูกกำหนดใช่ไหมเราก็ไปแปลงร่างทีนี้การจะแปลงร่างเนี่ยเราไปดูว่าฟังก์ชัน f(x) ที่ให้เรามาเนี่ย เห็นไหม ข้างบนเนี้ยมันอยู่ในรูปของ หน้ากำลัง3บวกด้วยหลังกำลัง3เพราะว่า1กำลัง3ก็คือ1คุณเลยเติมยกกำลัง3ไปนะ ตัวนี้สูตรที่เราควรจะจำได้ก็คือหน้าบวกหลัง นะคูณกับหน้ากำลัง2ลบ หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2ใช่ไหมนะนี่คือสูตรที่เราต้องไปจำมานะถ้าจำไม่ได้ก็คือจบนะ ทีนี้ f(x) ของเรา นะ x กำลัง3บวก1กำลัง3หนูแทนตามสูตรนี้เลย เนี่ยแทนตามนี้เลยนะก็จะได้ x บวกหน้าบวกหลัง หน้าคือ x กำลัง2ลบหน้าคูณหลังคือ x คูณ1ได้ x หลังกำลัง2ก็คือ1กำลัง2ได้1เสร็จแล้วเนี่ย มีข้างล่างคือ x บวก1อยู่ด้วย นะ x บวก1ก็เลยสามารถจะหารกันได้นะมันก็จะเหลือแค่นี้นะหลังจากนั้นเราก็ ไปหาลิมิตของ f(x) x เข้าใกล้-1นะหนูก็ไปเอาฟังก์ชัน f(x) ที่เหลืออยู่คือ x กำลัง2ลบ x บวก1เนี่ย เอามา take limit ให้ x เข้าใกล้-1นะเราก็เอา-1แทนลงไปเลย-1กำลัง2ลบด้วย-1บวกด้วย1ตัวเนี้ยแล้วเราก็ไปคิดเลขมา ตัวนี้ก็จะได้1ลบลบเป็นบวก1บวก1บวก1ตัวเนี้ยก็จะได้คำตอบก็คือ3นะได้คำตอบก็คือ3โอเคไหม นะอันนี้ก็คือรูปแบบที่เราต้องใช้การแยกตัวประกอบมาช่วยนะจริงๆเนี่ยการแยกตัวประกอบอาจจะเจอในรูปแบบอื่นอีกก็ได้สมมุติดูตัวอย่างข้อนี้ อีกสักข้อนึงเป็นข้อที่เท่าไหร่เนี่ย ข้อที่3แล้วมั้ง นะ จงหาลิมิตของ x กำลัง3ลบ27หารด้วย x กำลัง2ลบด้วย9 x เข้าใกล้3เนี่ยนะให้หาลิมิตของไอ้ก้อนเนี่ย วิธีทำก็ มาเลยเหมือนเดิม ขั้นที่1นะเราก็ไปหา fa ก่อนเลย fa x เข้าใกล้3ไปหา f 3 ไปหา f3 แทน x ตรงนี้ด้วยเลข3ปรากฏว่าได้0ส่วน0เห็นไหม เมื่อได้0ส่วน0แล้วก็มาดูว่าเราจะต้องเปลี่ยนฟังก์ชันของเราตรงเนี้ย กับตรงเนี้ยให้กลายเป็นรูปไหนดีมันก็ถ้ามองข้างบนตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันก็อยู่ในรูปของผลต่างกำลัง3นะเห็นไหมหน้ากำลัง3ลบหลังกำลัง3ตัวนี้หนูต้องจำสูตรว่ามันต้องแยกได้หน้าลบหลัง หน้ากำลัง2บวกหน้าหลังบวก หลังกำลัง2ไม่มี2หน้าหลังนะแล้วก็ข้างล่างอยู่ในรูปผลต่างกำลัง2ก็ต้องใช้สูตร หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังแบบนี้ นี่คือสูตรหากินของเรา ที่จะต้องเอามาใช้กับโจทย์ข้อนี้นะดังนั้นหนูก็ต้องไปจำให้ได้นะไปจำให้ได้คราวนี้มาดูฟังก์ชันของเราเนี่ย ฟังก์ชันของเราเนี่ย fx นะ ครูไม่เขียน fx ละเสียเวลาข้อนี้จะเขียนในรูปของลิมิตไปเลยนะ ลิมิตของ x เข้าใกล้3เนี่ยตรงเนี้ยมันคือ x กำลัง3ลบ27 x กำลัง2ลบ9นี่เปลี่ยนเป็นรูปนี้ปั๊บเราไปใช้ สูตรการแยกตัวประกอบออกมาที่ข้างบนได้อะไร นะหน้ากำลัง3ลบหลังกำลัง3ก็จะได้หน้าลบหลัง นะหน้ากำลัง2บวกหน้าคูณหลัง บวกหลังกำลัง2 3กำลัง2ได้9ส่วนข้างล่าง หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ก็หน้าลบหลัง หน้าบวกหลัง เสร็จแล้วตรงนี้จะเห็นเทอมที่มันเหมือนกันไอ้เทอมนี้มันทำให้กลายเป็น0ส่วน0ใช่ไหม มันก็จะหายไปนะเหลืออะไรเราก็เอามา take limit ให้ x เข้าใกล้3มันก็จะเหลือ x กำลัง2บวก 3x บวก9หารด้วย x บวกด้วย3นะเราก็เอา3แทนลงไปเลยนะ แทน3ลงในซากที่เหลืออยู่ นะแทน x ด้วย3ข้างล่างก็3บวก3นะ ตัวนี้ได้27ส่วน6ตัวนี้ทำให้เป็นอย่างต่ำก็9เอา3ไปหาร3 9 27 3 2 6นั้นข้อนี้จึงตอบลิมิตเท่ากับ9ส่วน2นะลิมิตก็เลยตอบเท่ากับ9ส่วน2โอเคไหม อันนี้คือรูปแบบที่1นะที่ถ้าย้อนกลับมาดูเนี่ยย้อนกลับมาดูนิดนึง นอกจากเราแทนออกมาเป็น0ส่วน0แล้วเราจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบแล้วเนี่ย มันอาจจะใช้สั่งยุคก็ได้นะวิธีที่2คือการใช้สั่งยุค นะสั่งยุคส่วนใหญ่ก็จะเจอในรูปของroot a บวก b หรือ root a ลบ b ก็ได้ ถ้าเราเจอในรูป root a บวก b เนี่ย นะ conjugate ก็ต้องเป็น root a ลบ b ถ้าเจอในรูป root a ลบ b conjugate ก็จะเป็น root a บวก b เดี๋ยวจะให้นักเรียนดูตัวอย่างนะดูตัวอย่างรูปนี้ซะหน่อย เดี๋ยวดูตัวอย่างซะหน่อยเนาะ ลองดูข้อนี้กันละกัน ข้อที่เท่าไหร่เราไม่รู้ เดี๋ยวเมื่อกี้คือข้อที่3นี่ให้เป็นข้อที่4นะข้อที่4สมมุติว่า อันนี้ตั้งชื่อว่า กำหนด ฟังก์ชัน fx root x ลบ1ลบด้วย1หารด้วย x ลบ2ให้หาลิมิต ของ fx x เข้าใกล้2ไอ้โจทย์แบบนี้เนี่ยข้อนี้เนี่ย มันอยู่ ในรูปของ root a ลบ b มองออกไหมนี่ไง เนี่ย root a ลบด้วย b นั้นสั่งยุคของมันเนี่ยถ้าเจอรูปนี้ก็ต้องเอา root a บวกด้วย b คูณทั้งเศษทั้งส่วนนะ สั่งยุคหรือ conjugate ก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายตูดตรงนี้ให้เป็นตรงข้ามถ้าตัวนี้ลบก็ต้องเอาบวกไปคูณถ้าตัวนี้บวกก็ต้องเอาลบไปคูณสลับกันนะมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้เสมอ นะ มาลองทำดูเลย ลองทำดูเลย มาวิธีทำ ขั้นที่1เหมือนเดิม จะหาลิมิต f(x) x เข้าใกล้ a ก็ไปหา fa ก่อนนะเข้าใกล้2ก็ไปหา f2 มานะ f2 แทน2ลงไปตรง x เนี่ยนะ ก็ได้0ส่วน0ต่อไป แปลงร่างฟังก์ชันเลยนะ แปลงร่างฟังก์ชันเลย จากฟังก์ชันของเรา f(x) root x ลบ1ลบ1หาร x ลบ2นะสั่งยุคของเราเนี่ยก็คืออันนี้มันหน้าลบหลังก็ต้องเป็นหน้า บวกหลัง หน้าบวกหลังคูณก็ไปทั้ง เศษและส่วนนะเหมือนกันเนี่ยหารกันมันจะได้1นะนั้นฟังก์ชันของเรานี่ก็จะมีค่าเท่าเดิม ตัวนี้เราจะได้ฟังก์ชัน f(x) ใหม่ออกมา ตัวนี้จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยอยู่ในรูปของหน้าลบหลังกับหน้าบวกหลังมันก็ต้องกลายเป็นหน้า ลบหลังหน้าบวกหลังเป็นหน้าบวกหลังคูณหน้า ลบหลังจะกลายเป็นหน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสอง นะตัวนี้กลายเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็คือ1 ข้างล่าง x ลบ2คูณกับ root ของ x ลบ1แล้วก็บวกอีก1คราวนี้จะเห็นว่าข้างบนเนี่ย root ยกกำลังสอง root จะหลุด แล้วตรงนี้ข้างบนจะกลายเป็น x ลบ1แล้วก็ลบอีก1ซึ่งมันก็คือ x ลบ2มันก็จะไปหารกับข้างล่างได้นั้นฟังก์ชันของเราตรงนี้ จึงเหลือเหมือนกันหารกันข้างบนก็จะเหลือ1นะ ข้างล่างเหลือ root x ลบ1แล้วก็บวกอีก1นั้นเราก็ไปหาลิมิต ของฟังก์ชัน f(x) x เข้าใกล้2โดยการเอา ฟังก์ชัน f(x) ที่เหลืออยู่เมื่อกี้ ก็คือ1ส่วน root x ลบ1บวก1ตรงนี้ มา take limit ให้ x เข้าใกล้2นะหนูก็เอา2ไปแทนเลย root 2ลบ1ได้ root 1 root 1ก็คือ1 1บวก1ข้างล่างก็จะกลายเป็น2ข้อนี้จึงตอบลิมิตเท่ากับ1ส่วน2นะตอบลิมิตเท่ากับ1ส่วน2โอเคนะอันนี้คือ รูปแบบของโจทย์ที่ใช้ การคูณด้วยสังยุคหรือ conjugate นั่นเองอ่ะเดี๋ยวดูอีกสักข้อหนึ่งเป็นข้อที่5ข้อที่5ตัวอย่างที่5กำหนดให้ f of x เท่ากับ root 25ลบ x กำลังสอง ตัวนี้เราลบออกด้วย4หารด้วย x บวก3ให้หาลิมิต f(x) x เข้าใกล้ลบ3อ่ะมาลองดูนะ อันนี้ลิมิต f(x) x เข้าใกล้ลบ3เราไปหาขั้นที่1 fa ก็คือ f ลบ3เห็นไหม f ลบ3แทน x ตรงเนี้ยด้วยลบ3ลบ3กำลังสองได้9ข้างล่างก็ลบ3บวกกับ3ตัวนี้ข้างบนเนี่ยรูท16ได้4 4ลบ4ได้0นะก็จะกลายเป็น0ส่วน0นี้พอเป็น0ส่วน0เนี่ยเราก็ต้องดูว่าอันเนี้ยมันอยู่ในรูปของ root a ลบ b นะเราเอาฟังก์ชันตัวนี้มาแปลงร่างให้ไอ้เทอม0ส่วน0เนี่ยมันหายไป ตัวนี้มันอยู่ในรูป root a ลบ b เราก็ต้องเอา root a บวก b ไปคูณทั้งเศษทั้งส่วน root a บวก b คูณทั้ง เศษและส่วนนะ พอคูณไปปั๊บก็ จะได้ฟังก์ชัน f(x) ตัวใหม่นะตัวนี้คือหน้าลบหลังตัวนี้คือหน้าบวกหลังก็กลายเป็นหน้ากำลังสอง เห็นไหมรูทก็จะหลุดลบด้วยหลังกำลังสองก็4 4 16นะแล้วก็หารด้วย x บวก3คูณด้วยนี่เลย แบบนี้ทีนี้ข้างบนเนี่ย ข้างบนตัวนี้ก็จะ กลายเป็น ลบ x กำลังสองบวก9ซึ่งตรงนี้ เขียนใหม่นะก็กลายเป็นมองเลยนะมองตรงนี้จะได้ไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่ ลบ x กำลังสองบวก9เนี่ยถ้าเราดึงลบออก มันก็กลายเป็น x กำลังสองลบ9ซึ่งตรงนี้มันจะแยกออกมาเป็น x ผลต่างกำลังสองก็คือ x บวก3กับ x ลบ3เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยตรงก้อนตรงนี้ข้างบนตรงนี้ x บวก3มันก็เลยไปหารกันได้ นะมันก็จะเหลือ fx ก็คือ นะลบของ x ลบ3ทันไหมมีลบด้วยนะ หารด้วยก้อนข้างล่างนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ย เราจะหาลิมิต ของ fx x เข้าใกล้ลบ3นะเราก็เอา fx ที่เหลือตรงเนี้ย fx ที่เหลือตรงเนี้ย25ลบ x กำลังสองบวก4รูทมันยาวไหมยาวไม่ถึงนะลอกผิด เดี๋ยวลบออกนิดนึง แบบนี้ เราก็แทน x เป็นลบ3ลงไปในนี้เลยนะเราคิดเลขออกมานะ ข้างบนเนี่ยลบ3ลบ3เป็นลบ6ลบลบเป็นบวก6ข้างล่างเนี่ย25ลบ9 3กับ2เป็น9ได้4 4บวก4เป็น8 6ส่วน8ดังนั้นเนี่ยลิมิตเนี่ย6ส่วน8ทอนไปอย่างต่ำก็คือ3ส่วน4เพราะฉะนั้นข้อนี้ลิมิตตอบเศษ3ส่วน4นะ ลิมิตก็จะตอบเศษ3ส่วน4นั่นเอง โอเคนะอันนี้ก็คือรูปแบบของการใช้สังยุคหรือ conjugate ลองดูอีกสักข้อนะอีกสักข้อ อันนี้เป็นข้อที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ข้อที่ กี่ข้อแล้วเนี่ย ข้อ5อันนี้เป็นข้อที่6นะเป็นข้อที่6เป็นตัวอย่างที่6ก็แล้วกัน ตัวอย่างที่6ให้ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับรูท4ลบ x กำลังสอง หารด้วย3ลบ รูท x กำลังสองบวก5จงหาลิมิต f(x) x เข้าใกล้2นะลิมิต f(x) x เข้าใกล้2ลองทำดู อันดับแรกนะเราก็ไปหา fa เข้าใกล้2ใช่ไหมก็คือหา f ของ2 รูท4ลบ2กำลัง2ก็คือ4 3ลบ รูทอันนี้ก็2 2เป็น4 4บวก5เป็น9เนี่ยก็จะกลายเป็น0ส่วน0นะเราก็ต้องไปเขียนฟังก์ชัน fx ใหม่ นะ fx ใหม่ก็ไปเอาฟังก์ชัน fx มา4ลบ x กำลัง2ข้างล่าง เรามองข้างล่างเนี่ย a ลบ root b a ลบ root b ตรงนี้เห็นไหมข้างล่างคือก้อนนี้ หน้าลบหลังตรงนี้เราก็ต้องคูณด้วยสังยุคก็คือหน้าบวกหลัง a บวก root b เห็นไหมหน้าลบหลังก็ต้องคูณด้วยหน้า บวกด้วยหลัง ทั้งเศษและส่วนนะทีนี้ไอ้ข้างบนตรงนี้มันก็จะกลายเป็น รูท4ลบ x กำลัง2คูณกับ3บวกรูท x กำลัง2บวกด้วย5ส่วนข้างล่างตัวนี้ มันก็จะกลายเป็นหน้า ลบหลังหน้าบวกหลังกลายเป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2หลังคือตัวนี้หลังกำลัง2เนี่ยรูทก็จะหลุด รูทก็จะหลุดตัวนี้กลายเป็น9ลบ5ก็จะเหลือ4ลบ x กำลัง2เนี่ยแล้วจะเห็นว่า ไอ้ข้างบนเนี่ยเป็นรูท ข้างล่างไม่มีรูทมันก็จะตัดกันแล้วเหลือรูท เพราะว่ารูทกำลัง2รูทจะหลุดใช่ไหม นั้นตัวเนี้ยมีรูทข้างล่างไม่มีรูทก็คือรูทกำลัง2นั้นเอามาตัดกันก็เลยเหลือติดรูทข้างล่าง นั้นตัวนี้เราก็ไปหาลิมิตของ fx x เข้าใกล้2ก็ เอาฟังก์ชัน fx ที่เหลืออยู่ตอนนี้คือข้างบนเนี่ยข้างบนมันเหลือ3บวกรูท x กำลัง2บวกด้วย5นะส่วนข้างล่างตัวเนี้ย เนี่ยข้างล่างตัวเนี้ยเราเอารูทตรงนี้ไปตัดกับตรงนี้ไปแล้วเลยเหลือรูทข้างล่างตรงนี้ หนูก็แทน2ลงไปในก้อนเขียวๆนี้เลยนะแทน2ลงไป นะ2กำลัง2เป็น4 4บวก5เป็น9 4ลบ2กำลัง2ตรงนี้เป็น0ตัวนี้ได้6ส่วน0เคยบอกแล้วว่าถ้าเราแทนออกมาแล้วได้เป็นตัวเลขส่วน0เนี่ย ไอ้ลิมิตตรงนี้จะตอบว่าไม่มีลิมิต หรือลิมิตหาค่าไม่ได้นั่นเอง เห็นไหมอันนี้ก็คืออยู่ในรูปของ ตัวเลขหารด้วย0นะต้องตอบว่าไม่มีลิมิตนะข้อนี้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ได้นักเรียนได้การหาค่าของลิมิตที่รูปแบบยังไม่ถูกกำหนดเนี่ยคือเราแทน fa ออกมาแล้ว อยู่ในรูปของ0ส่วน0ตรงเนี้ยนะ เป็น0ส่วน0มันมีอยู่5วิธีนะแยกตัวกรอบสั่งยุคดังนั้นยังเหลืออีก เราเรียนไปแค่2วิธีวันนี้นะก็ยังเหลือแบบที่3ก็คือการคูณด้วยตัวประกอบ แบบที่4การคูณด้วยแปลงร่างในรูปเศษส่วน และแบบที่5ก็คือใช้การหาอนุพันธ์มาช่วยนะดังนั้นวันนี้เราเรียนไปทั้งหมดเนี่ย2แบบก็เดี๋ยวมาต่อในตอนหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ